สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่น Metaphor ReFantazio จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Metaphor ReFantazio คือเกมผลงานจากผู้พัฒนาเกมชื่อดังอย่าง Persona ครั้งนี้ผมได้เล่นมาแล้ว จึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ เนื้อเรื่องของเกมจะมีความเป็นมาเป็นไปที่อยู่ในโลกของแฟนตาซีนะครับ ที่มีการอยู่ร่วมกันของหลายเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาด ผู้ใช้เวทมนต์รวมถึงเผ่าพันธุ์อื่น ๆ อีกมากมาย แต่ถึงกระนั้นโลกนี้ก็ไม่ได้สวยหรูนะครับ เพราะมีความเละเทะนะครับของการเหยียดเผ่าพันธุ์มีระดับชนชั้นนะครับ ถือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างออกไปทางดราม่าเข้มข้นและน่าติดตามเอามากๆนะครับ ถือว่าผมจะไม่เล่าเนื้อเรื่องในส่วนหลักแล้วกันนะครับ ถือว่าจะได้ไม่เป็นการ spoil มากเกินไป ระบบการต่อสู้นะครับของ Metaphor ReFantazio นะครับก็คงยังมีความเป็น Turn Based อยู่นะครับ ใครที่เคยผ่านรสชาติอย่าง Persona มาเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเพิ่มระบบการต่อสู้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการต่อสู้แบบเรียลไทม์เข้ามานะครับ นั่นหมายความว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถเดินไปกำจัดศัตรูใน map ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็น Turn Based ได้นะครับ เมื่อเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง หากเป็นศัตรูที่อ่อนแอนะครับ เราก็สามารถกำจัดทิ้งได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นระบบที่น่าสนใจนะครับ ส่วนระบบ Turn Based เนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดีนะครับ สมมาตรฐานของตัวเกมเลยนะครับ ที่มีความหลากหลายนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยใช้ทักษะเดิมเลยนะครับ ที่ใครเคยเล่น Persona มานะครับ ก็คือการต่อสู้กับศัตรูนะครับ โดยใช้จุดอ่อนของศัตรูนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้การแพ้ทางของธาตุนะครับ แล้วก็การโจมตีในแบบเวท การโจมตีในแบบกายภาพนะครับ ถือว่าเป็นระบบ Turn Based ของเกม อาร์ พี จี ที่ยอดเยี่ยมและผมก็ประทับใจมันมากๆเลย และตัวเกมยังมีความหลากหลายในคลาสของตัวละครนะครับ โดยใช้ Archetype เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการสลับอาชีพได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกอาชีพนะครับ เลือกคลาสของตัวละครนะครับ ไปมาสลับไปมาแล้วก็ใช้ได้ตามแบบของตัวเองเลยนะครับ นั่นหมายความว่าผู้เล่นนะครับสามารถเลือกการต่อสู้ในแบบของตัวเองได้นะครับ เลือกคลาสแบบที่ตัวเองชอบนะครับ ดีไซน์การต่อสู้ในแบบของตัวเองนะครับ ถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆในตัวเกมเลย Metaphor ReFantazio นะครับ ถือว่าเป็นต้นแบบของเกมที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า Turn Based เนี่ยมันยังคงสนุกอยู่นะครับ การใช้กลยุทธ์ การวางแผน การออกคำสั่ง การจัดการทรัพยากรในการจัดการระบบการต่อสู้ของเรา การเจอศัตรูในแบบไหน การปรับใช้แบบไหนเนี่ยถือว่าตัวเกมเนี่ยทำระบบ Turn Based ได้สนุกนะครับ แล้วก็ เล่นได้มันแล้วก็เพลินๆเอามากๆเลย ในส่วนของด้านกราฟิกนะครับและก็ตัวละครนะครับถือว่าทำได้ดีสมมาตรฐานของทีมงาน Persona เลยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีจุดเด่นลายเซ็นเฉพาะตัวที่มีความเป็นตัวของตัวเองเอามากๆนะครับทำให้เราได้เห็นงาน art นะครับการดีไซน์ที่กึ่งๆมีความ mass และอินดี้ผสมผสานกันนะครับมีความเป็นศิลปะ มีการออกแบบที่ค่อนข้างเหนือชั้นเลยสำหรับเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในเกมนะครับรวมถึงการดีไซน์ตัวละครแม้กระทั่ง เอ็น พี ซี ทุกตัวนะครับเรียกได้ว่าผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากๆเลยและสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับตัวเกมเนี่ยมีการจัดการเวลาและความสัมพันธ์ของตัวเกมด้วยนะครับนั่นก็คือคุณเนี่ยสามารถสร้างระบบ social link นะครับกับผู้คนนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์นะครับรวมถึงการที่มีเวลานะครับใครที่เคยผ่านการเล่น Persona มาเนี่ยจะรู้ว่าตัวเกมเนี่ยมันมีการผ่านวันแล้วก็ผ่านเวลาในช่วงเวลาต่างๆนะครับนั่นก็คือคุณเนี่ยเล่นในเกมไปเรื่อยๆเนี่ยเวลามันก็จะผ่านไปนะครับคุณจะต้องจัดการว่าวันต่อวันนึงเนี่ยเราจะทำอะไรดีนะครับไม่ว่าจะทำ quest หรือว่าจะไปต่อสู้นะครับหรือว่าจะคุยกับ เอ็น พี ซี หรือว่าจะอัปเกรดตัวเองนะครับหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่การบริหารเวลาของคุณเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น สรุปโดยรวมนะครับ Metaphor ReFantazio นะครับถือว่าเป็นเกม อาร์ พี จี จากผู้พัฒนา Persona ที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วชอบกว่า Persona ด้วยซ้ำนะครับเรียกได้ว่ายกให้เป็นเกม อาร์ พี จี ที่อยู่ในดวงใจอีกหนึ่งเกมเลยสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ